สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมสิพามากางเต็นท์กับกางเต็นท์นอน เพราะว่า ตรงนี้ที่ผมเมื่อก่อนมันเป็นคอกงัวแหละ ทีนี้ผมทำห้องน้ำตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ตรงนี้ก็ทำห้องนอนเห็นไหมเมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นดิน ตอนนี้ผมเทปูนเรียบร้อยแล้วก็ผมเทปูนเรียบร้อย เทปูนเรียบร้อยแล้วก็ ปูอะไรรองเรียบร้อยจะเอาเต็นท์มากางนอนตรงนี้แหละ เพราะว่า ตรงนั้นเอาไว้ก่อนยังใส่หน้าต่างสองด้านจะใส่หน้าต่าง เนี่ยสองด้านที่สามารถใส่หน้าต่าง แต่ตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีหน้าต่างเอาไว้ก่อน <laughs> ยังไม่มีหน้าต่าง ครับผม ผมเลยจะมากางเต็นท์นอนรอไปก่อนรอรอให้ได้หน้าต่างมาก็เอาหน้าต่างมาใส่ เพราะว่ายังไม่ได้เททับหลังเลยโอเคกางเต็นท์เดี๋ยวเอาไร หลังจากก็ออกจาก หลังจากก็ออกจากซองแล้วครับผมก็ กางเลย อย่าลืมขานะครับทำขาอยู่ขามันพับอยู่ ขามาพับอยู่ต้องขามันลง มีแต่การบอกนะ ตอนนี้มันยังไม่กางเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดซิปให้ลมมันเข้ามันกางไม่ได้ เปิดซิปก่อน โอเคครับหลังจากเปิดซิปแล้วลมจะเข้าไปข้างใน ลมเข้าไปข้างในมันจะกางออกได้ ต้องใส่ขาด้วยนะครับถ้าไม่ใส่ขามันมันจะ ไม่มีที่ล็อกมันจะบานออกไป ลองใส่ขามันด้วย นี่ วิธีใส่ขามันคือ นี่แหละไม่เห็นหรอกเลยผมทำ โอเคครับ หลังจากกางแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ เอามาทำไมไปเบิ่งยางหุ่นมาเบิ่งพี่ เออพี่พี่พี่ นี่ครับ อันนี้ผมจะกางแบบ แบบผมจะ ให้กันลมนะ เพราะว่าลมก็จะเข้ามาด้านนี้สองด้านที่มันว่างๆ ด้านนี้ จะกันลมเพราะมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วผมจะเข้าหน้าหนาว เขาต้องกันลมไว้พี่น้องกันลมไว้บ่ให้ลมมันทางเข้าไปในข้างใน เนาะหรือว่า ถ้าเวลามันร้อน เวลามันร้อนเราก็กลับหน้ามันไปสิ พอเวลามันร้อน เราก็จะกลับหน้าให้มันหน้าเต็นท์มันอยู่ทางนี้ เวลามันร้อนเราจะกลับด้านในหน้าเต็นท์มาอยู่ฝั่งนี้เปิดประตูเข้าออกเข้าออกได้ฝั่งนี้ได้ โอเค ใครอยากได้เต็นท์กลางนอน ไปนอนในป่าในเขาไปนอนในอะไรก็ นี่ครับ เต็นท์กลางนอน มีมุ้ง เรียบร้อยพี่น้อง เอาเอาขาลง เนี่ย มีมุ้ง กันนอนกันยุงเวลาเข้าไปนอนข้างใน เปิดมุ้งนี้ออกแล้วก็เข้าไปข้างใน เอาเสื่ออะไรเข้าไปปูข้างในครับผม นี่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาด <laughs> ว่าผมกู้ไว้ตอนที่ผม ทำห้องนอนนี่แหละ พอห้องนอน ได้ครึ่งหนึ่งก็เอามากางนอนต่อ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ก่อน เออ เอาอะนี่เต้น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 อย่าไปบอกเนี่ยอื่นเต้นเต้นเต้นพอได้อยากได้เต้นไปหามานอนเด้อไปหามานอนเด้อไปก่อนเด้อไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยงงัว เต็นท์กลางนอนครับผมเต็นท์กลางนอน เต็นท์แคมปิ้ง